ล่าสุดเผยจำนวนเงินที่กลุ่มคนพิการจะได้รับ ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาเห็นชอบ การช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อน ในช่วงโควิดให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ เป็นเงินจำนวน 1,000 บาท เป็นการจ่ายครั้งเดียวใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยความคืบหน้าล่าสุด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมบัญชีกลาง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และพก.ได้บูรณาการทำงานร่วมกัน ทำให้การจ่ายเงินเยียวยาถึงมือคนพิการอย่างถูกต้อง และไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ ดำเนินการดังนี้ 1. คนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้ว กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน 1,000 บาท เข้าบัญชีคนพิการโดยตรง จำนวนกว่า 1,600,000 คน ภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ และสำหรับคนพิการที่ไม่มีบัญชีธนาคาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลและอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวนกว่า 300,000 คน คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2. คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า 60,000 คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดหรือพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน ทั้งนี้หากหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนคนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ www.dep.go.th คนพิการเตรียมรับเงิน 1,000 บาทเยียวยาโควิดรอบแรก 29 พฤษภาคมนี้ล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังสามารถกดเป็นเงินสดได้ จากที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนแก้ไขรหัสบัตรคนจนสำหรับผู้ที่จำรหัสไม่ได้ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม เพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง Ministry of Finance News Station กรมบัญชีกลางได้เพิ่มช่องทางให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกำหนดรหัส ATM ใหม่ กรณีลืมรหัส กรมบัญชีกลางประสานกับธนาคารกรุงไทย เพื่อเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM พิน 6 หลัก ใหม่เพิ่มเติม สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัส โดยสามารถดำเนินการกำหนดรหัสใหม่ได้ที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจ่ายเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากจำรหัส ATM PIN 6 หลักของตัวเองไม่ได้ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทย ดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM PIN 6 หลักใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัสสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ ซึ่งหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องแก้ไขต้องจำรหัสบัตรให้ได้มีเงินอะไรเข้าบ้างสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรัฐยังไม่มีนโยบายเติมเงินในบัตรเพื่อให้ แต่จะมีเงินค่าน้ำค่าไฟที่จะได้ทุกวันที่ 18 ของเดือนและค่าไฟไม่เกิน 230 บาทค่าน้ำไม่เกิน 100 บาทซึ่งคนที่จะได้รับเงินตรงนี้ต้องลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟไว้แล้วถ้าเราใช้ไม่เกินที่กำหนดเงินก็จะเข้าทุกๆวันที่ 18 ของเดือนเงินผู้สูงอายุ 50 ถึง 100 บาทผู้มีสิทธิ์รับเงินผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติม ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนปี 63 โดยจะมีการเริ่มจ่ายให้ในทุกวันที่ 15 ของเดือนตามกำหนดเดิมซึ่งจะได้รับอัตราดังนี้ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปีได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทผู้สูงอายุที่มีรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาทและเงินอีกตัวก็คือเงินภาษีซึ่งตรงนี้จะให้ทุกวันที่ 15 ของเดือนแต่เราจะต้องเติมเงินผ่านบัตรเพื่อซื้อของถึงจะได้ แต่ตรงนี้จะยุ่งยากค่ะจึงไม่ค่อยนิยมจะทำกันส่วนมากหลักๆเงินที่เข้าบัตรแน่นอนก็จะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟและเงินผู้สูงอายุ ฉะนั้นถ้าเราจำรหัสไม่ได้ก็ไม่สามารถกดเงินออกมาได้ยอดเงิน ในบัตรก็สะสมอยู่และไม่มีการกดออกมาใช้สำหรับใครที่จำไม่ได้ก็รีบแก้ไขด่วนเลยนะคะเพื่ออนาคตข้างหน้ารัฐมีนโยบายช่วยเหลือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ไม่พลาด ล่าสุดคลังแย้มข่าวดีกลุ่มที่จะได้รับเงินรวดเดียว 15,000 บาท จากที่รัฐได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจะได้รับเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้วแต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับประชาชนที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 2.4 แสนรายนั้นแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มจะได้แก่ กลุ่มแรกผู้ขอทบทวนสิทธิ์ 80,000 รายจะได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์เพื่อนัดหมายยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้กลุ่มที่ 2 ประมาณ 100,000 รายเป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งเคยได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วแต่ไม่สามารถนัดพบได้หรือที่อยู่จริงในปัจจุบันไม่ตรงกับที่ได้ลงทะเบียนไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่ม ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ได้พยายามติดต่อไปแล้วหลายครั้ง แต่ติดต่อไม่ได้จำนวน 60,000 ราย ทั้งนี้ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 จำนวน 1.6 แสนราย ทางกระทรวงการคลังจะมีการส่ง SMS แจ้งให้แก่ท่านในวันที่ 22 พฤษภาคม จากนั้นให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทย สาขาที่สะดวกที่สุด เพื่อยืนยันตัวตนและยืนยันการประกอบอาชีพ หลักฐานการยืนยันตัวตน 3 อย่างที่ต้องเตรียมไปจะได้แก่ 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. ภาพถ่ายจากการประกอบอาชีพของท่าน 3. รูปถ่ายของท่าน ซึ่งจะต้องรีบไปติดต่อธนาคารกรุงไทย ภายในวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2563 นี้ โดยหากผ่านสิทธิ์ในรอบนี้จะได้รับเงินย้อนหลังด้วย รวมเป็นเงิน 15,000 บาท กลุ่มทบทวนสิทธิ์ หากตรวจสอบว่าผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ เตรียมรับเงินรอบเดียว 15,000 บาท ล่าสุด อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแนะมีบัตรประชาชนควรได้เงินเยียวยากันทุกคน ศาสตราจารย์ดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กส่วนตัว แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการได้รับเงินเยียวยาจากรัฐในทุกโครงการที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 โดยระบุว่า มีบัตรประชาชนไทยควรได้เงินชดเชยเท่ากันทุกคน 1. รัฐบาลไทยใช้เงินเยียวยาจำนวนมากถึง 1.9 ล้านล้านบาท คิดเป็น 11.4% ของผลผลิตของชาติหรือ GDP เพื่อแก้วิกฤตโควิด -19 โดยเป็นเงินกู้ถึง 1 ล้านล้านบาท ประชาชนไทยทุกคนต้องร่วมกันเป็นหนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะต้องเก็บภาษีในอนาคตมาใช้คืน 2. รัฐบาลมีเป้าหมายกู้เงินเพื่อมาชดเชย เป็นเงินเยียวยาประชาชน 6 แสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจ 4 แสนล้านบาท 3. วิธีการจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลมีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากชดเชยประชาชนแต่ละคนไม่เหมือนกัน และไม่เท่ากันเช่น การให้ประชาชนที่ค้าขายทำงานเอง และแรงงานที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คนละ 5,000 บาท ต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน มีประชาชนลงทะเบียนกว่า 28 ล้านคน เดิมรัฐบาลจะให้ 9 ล้านคน แต่หลังๆมานี้รัฐบาลได้เพิ่มผู้มีสิทธิ์เป็น 14 ล้านคน แล้วก็เพิ่มเป็น 16 ล้านคน เนื่องจากเงื่อนไขมาก จึงเกิดความล่าช้าไม่ทันการในขณะที่ประชาชนไม่มีรายได้ไม่มีกิน 4. การชดเชยแรงงานในระบบประกันสังคมก็จะยิ่งยุ่งยากใหญ่ ล่าช้าและไม่เท่าเทียม 5. การชดเชยเกษตรกรหรือเงินเยียวยาเกษตรกร กลับชดเชยให้เป็นต่อครอบครัว ซึ่งลักหลั่นกับกรณีเยียวยา 6. กรณีนี้เหตุเกิดจากวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ทั่วโลก ประชาชนไทยทุกคนได้รับผลกระทบ รัฐบาลจึงควรชดเชยและจ่ายเงินเยียวยาทุกคนเท่ากันทันทีไม่ยุ่งยากไม่ล่าช้า ไม่มีเงื่อนไขมาก การให้เงินชดเชยไม่เท่ากันนั้นไม่เป็นธรรม